ส่องอาชีพสามีปูไปรยาหลังชาวเน็ตสงสัยทำธุรกิจอะไรถึงรวยมาก หลังจากที่ดาราสาวสวยอย่างปูไปรยาที่ได้เข้าประตูวิวาห์กับมิสเตอร์โกเมอร์โค้ดนักธุรกิจ ที่อายุห่างกันถึง สิบสอง ปีที่สหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ท่ามกลางบรรยากาศชื่นมื่นและทุกคนต่างร่วมแสดงความยินดีกันจำนวนมาก งานแต่งสาวปูนั้นอลังการและสมฐานะสามีมาก รวมๆกันกว่า สองร้อยหกสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว งานนี้ทำเอาชาวเน็ตถึงขั้นอยากรู้เลยทีเดียวสาสามีปูไปรยานั้นทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร โดยปูไปรยาดาราสาวลูกครึ่งไทยสวีเดนในวัย สามสิบสี่ ปีได้เข้าพิธีแต่งงานกับมิสเตอร์โก เมอร์โค้ดแฟนหนุ่มนักธุรกิจระดับมหาเศรษฐีวัย สี่สิบหก ปีและที่แฟนคลับต่างบอกว่าแสบตาสุดๆ เห็นทีจะเป็นสร้อยเพชรที่เจ้าบ่าวมอบให้กับเจ้าสาวที่มีมูลค่ามากกว่า สองร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว ทำเอาสงสัยกันไม่น้อยว่าแฟนปูไปรยาคือใคร ทำไมยอมทุ่มจัดงานแต่งมากกว่า สองร้อย ล้านบาทขนาดนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะทราบแค่เพียงว่า มิสเตอร์โกเมอร์โค้ดสามีปูไปรยา เป็นหนุ่มเอเชียนักธุรกิจระดับมหาเศรษฐี รู้จักกับปูไปรยาผ่านทางคุณแม่ ซึ่งตอนแรกฝ่ายหญิงก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่ด้วยความที่สามารถพูดคุยปรึกษากันได้ทุกเรื่อง ทำให้ความรักเริ่มก่อตัว ล่าสุดในช่วงตอนหนึ่งในรายการข่าวใส่ไข่ทางไทยรัฐทีวีมดดำคชาภาตันเจริญหนึ่งในพิธีกร ยังได้เล่าเรื่องราวอาชีพของสามีปูอีกว่ามิสเตอร์โกกสามีของปูไปรยารวยมากจริงๆนอกจากจะเป็นนักธุรกิจระดับมหาเศรษฐีแล้ว ยังเป็นเจ้าของกาแฟที่ประเทศเวียดนาม อย่างเวลาที่หลายคนไปเที่ยวเวียดนาม เชื่อว่าทุกคนก็ไปซื้อกาแฟซึ่งก็เป็นกาแฟของแฟนปูไปรยานี่เอง